Hello students, time to study English with teacher Vina. สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูวีณาแล้วค่ะ Today we are talking about food and drinks part three. วันนี้เราจะมาเรียนรู้อาหารและเครื่องดื่มตอนที่ สาม กันค่ะ Let's go ไปกันเลยค่ะ Look at the picture and repeat after me. ดูรูปภาพแล้วอ่านตามครูดังๆนะคะ Number one, donut, donut, donut. Two, cake, cake, cake. Three, ขนมปัง bread, bread. Four, เยลลี่ jelly, jelly. Five, ขนมพาย pie, pie. Six ขนมคัพเค้ก cupcake, cupcake. Seven ขนมปังปิ้ง toast, toast. Eight ไอศครีม ice cream, ice cream. Nine ขนมแพนเค้ก pancakes, pancakes. Number ten ขนมพุดดิ้ง pudding, pudding. Eleven ขนมคุกกี้ cookies, cookies. Twelve มาการอง macarons, macarons. Very good เก่งมากค่ะเด็กๆ สิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เราเรียกว่าของหวาน ภาษาอังกฤษคือคำว่า dessert D E S S E R T S dessert ขนมหวานค่ะ หรือของหวานนั่นเอง ไปดูรูปประโยคกันนะคะ ถ้าประโยคถามขึ้นต้นด้วยคำว่า do อ่านว่า do do you like ถ้าถามขึ้นต้นด้วย do do ประโยคนี้จะแปลว่า คุณชอบจุดๆใช่หรือไม่นะคะ เรามาดูรูปประโยคกันค่ะ ถ้าใช่ตอบว่า yes I do ถาม you ตอบ I นะคะ และเวลาตอบแบบนี้ ถ้าถามขึ้นต้นด้วย do do ท้ายประโยคคำตอบก็จะมีคำว่า do do เช่นเดียวกันค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นต้นประโยคค่ะ ถ้าไม่ชอบจะตอบว่าอย่างไร Well done เก่งมากค่ะ ตอบว่า no I don't.
No, I don't. ไม่ ฉันไม่ชอบ ไปดูกันต่อเลยค่ะ Let's practice เรามาฝึกปฏิบัติต่อไปพร้อมๆกันนะคะ What is it? ที่นักเรียนเห็นคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ Donut Donut เขียนได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ดังนี้ค่ะ Donut อ่านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขียนคนละแบบค่ะ ประโยคถามว่า Do you like donut? Do you like donut? แปลว่า คุณชอบโดนัทใช่หรือไม่ ถามขึ้นต้นด้วย do do จะลงท้ายว่าใช่หรือไม่ ถ้าชอบตอบว่า เก่งมากค่ะ Yes, I do. Yes, I do. ถ้าไม่ใช่ตอบว่า No, I don't. No, I don't. เก่งมากค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ What is it? นี่คืออะไรคะ Well done เก่งมากค่ะ Jelly Jelly รูปประโยคค่ะ Do you like jelly? Do you like jelly? แปลว่าคุณชอบเยลลี่ใช่หรือไม่ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใช่ตอบว่าอะไรคะ Well done เก่งมากค่ะ Yes, I do. ถ้าไม่ใช่ ไม่ชอบตอบว่า No, I don't. No, I don't. ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ Next ไปดูถัดไปเลยนะคะ What is it? เก่งมากค่ะ Cookies Cookies ดูรูปประโยคคำถามค่ะ Do they like cookies? Do they like cookies? แปลว่า they they เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ you นะคะ they แปลว่าพวกเขา พวกเขาชอบคุกกี้ใช่หรือไม่ ถ้าถาม they ตอบ they ถูกต้องค่ะ ดังนั้นตอบได้ดังนี้ Yes, they do. สังเกตไหมคะ ถาม they ตอบ they ค่ะ ด้านหน้าเป็น do do ตรงนี้ก็เป็น do เช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นตัวพิมพ์เล็ก ต่อไปนะคะ ถ้าไม่ใช่ ไม่ชอบ ตอบ No, they don't. No, they don't. เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยค่ะ แต่ต้องระวังนะคะว่าโจทย์ถามด้วยประธานคืออะไร เวลาตอบต้องตอบตัวนั้นค่ะ ไปดูต่อนะคะ What is it? เก่งมากค่ะ Ice cream. Ice cream ไปดูรูปประโยคค่ะ ประโยคเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คราวนี้ไม่ได้ถามด้วย do do แต่ถามด้วย D O E S อ่านว่า does. Say after me อ่านตามนะคะ Does he like ice cream? Does he like ice cream? แปลว่า เขาผู้ชายชอบไอศครีมใช่หรือไม่ สาเหตุที่เราเปลี่ยนเป็นใช้ does นะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าประธานที่ตามหลังมาแบบนี้นะคะ เป็นประธานเอกพจน์คือ he she it ประธานคนเดียว เราจะใช้ does นั่นเองค่ะ เวลาตอบถาม he ก็ตอบ he ค่ะ มาดูรูปประโยคการตอบนะคะ Yes เห็นไหมคะคำตอบก็ใส่ he และตรงนี้ตามด้วยคำว่า does เพราะว่าด้านหน้าใช้คำว่า does ในการถามค่ะ Yes he does ใช่เขาชอบ แต่ถ้าไม่ชอบเช่นเดียวกันค่ะ ตอบ no he doesn't ตัวนี้ไม่ใช่ don't แล้วนะคะ เพราะว่าด้านหน้าคือคำว่า does ตัวนี้ก็จึงเป็นคำว่า doesn't ซึ่งเป็นตัวย่อของคำว่า does not นั่นเองค่ะ เป็น no he doesn't ไปดูต่อเลยนะคะ What is it? Well done เก่งมากค่ะ Cupcake Cupcake ไปดูรูปประโยคคำถามค่ะ Does she like cupcake? Does she like cupcake? เห็นไหมคะ ด้านหน้าเราใช้ does ในการถาม เพราะประธานที่ตามมาคือคำว่า she เขาผู้หญิงเพียงคนเดียว ประโยคนี้เช่นเดียวกันค่ะ ถาม she ตอบ she ถ้าชอบตอบว่า yes she does แต่ถ้าไม่ชอบตอบ no she doesn't No she doesn't เช่นเดียวกันนะคะ ถาม she ตอบ she ด้านหน้าเป็น does ตรงนี้ก็คือ does แต่ตัวนี้ doesn't เป็นตัวย่อของคำว่า does not นั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ต่อไปให้นักเรียน get your notebook and write the date ให้นักเรียนนำสมุดวิชาภาษาอังกฤษ จากนั้นเขียนวันที่ค่ะ เมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วให้เขียนคำว่า test food and drinks แปลว่าทดสอบเรื่องอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เราจะมาฝึกความซื่อสัตย์ในการทำแบบทดสอบกันค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอของครูไว้ก่อนได้ค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบ A B C หรือ D เมื่อนักเรียนตอบแล้วคุณครูเฉลย ถ้าถูกให้ใส่ หนึ่ง ค่ะ ถ้าผิดใส่ศูนย์นะคะ Are you ready? Let's go. ไปกันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ Look at the picture. What's this? นี่คืออะไรคะ A Cake B Pancake C Cupcake D Ice cream. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เขียนแค่ A B C หรือ D เท่านั้นค่ะ Let's check. เฉลยค่ะ คำตอบคือข้อ A นั่นเอง ถ้าใครถูกใส่หนึ่งได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันก่อนเฉลยอย่าลืมนะคะ กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนค่ะ Next number two ข้อที่สองค่ะ What's that? What's that? A Pie B Donut C Macarons D Pudding. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check เฉลยค่ะ คำตอบคือข้อ C นั่นเองค่ะ มาการอง ก็คือคำว่า macarons macarons ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ She likes A soup B noodles C barbecue D hamburgers. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ D นั่นเองค่ะ คือคำว่า hamburgers ตรวจคำตอบได้เลยนะคะ ต่อไป number four. What food do you like? What food do you like? A. You like pizza. B. I like fried rice. C. I like papaya salad. D. They like omelette. อย่าลืมนะคะ ถาม you ตอบ เราตัดตัวที่ไม่ใช่ออกก่อนเลยค่ะ Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ C นั่นเอง ถาม you ตอบ I นะคะ ดังนั้นเหลือตัวเลือกให้นักเรียนคือ B กับ C เท่านั้น และคำนี้ค่ะ ส้มตำคือคำว่า papaya ที่แปลว่ามะละกอ และคำว่า salad นะคะ ก็คือสลัดมะละกอ คือส้มตำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ number five. What's your favorite food? What's your favorite food? A. You like cola. B. My favorite food is steak. C. I like coffee. D. He likes fried chicken. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ ข้อนี้ไม่มีรูปภาพแต่มีคำตอบอยู่ในตัวค่ะ Let's check. ใครไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครทันแล้วไปดูเฉลยค่ะ คำตอบคือข้อ B ค่ะ เขาถาม food food แปลว่าอาหาร ดังนั้นเวลาตอบตอบอาหารค่ะ ข้อ A โคลาก็เป็นเครื่องดื่มแล้วไม่ใช่นะคะ และถามว่าคุณชอบอะไร แต่โจทย์คือ you ที่แปลว่าคุณอีกไม่ใช่ค่ะ ดังนั้นข้อ B my favorite food is steak อาหารที่ชอบคือสเต็กค่ะ ส่วนข้อ C coffee คือกาแฟก็ไม่ใช่คำตอบนะคะ เพราะโจทย์ไม่ได้ถามเครื่องดื่มค่ะ ข้อ D fried chicken แต่ว่าด้านหน้าคือคำว่า he ค่ะผู้ชาย ซึ่งไม่ใช่ เพราะโจทย์ไม่ได้ถามเขาผู้ชายค่ะ ไปดูข้อที่ หก นะคะ What kind of drink you like? What kind of drinks do you like? A. I like tea. B. I like milk. C. I like wine. C. She likes water. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check ตรวจคำตอบนะคะ คำตอบคือข้อ A นั่นเองค่ะ ใส่หนึ่งได้เลยนะคะ I like tea ฉันชอบชา ประโยคถามด้วย you เวลาตอบตอบ I ดังนั้นตัดข้อ D ออกก่อนเลยนะคะ ที่เหลือก็ดูคำศัพท์ท้ายประโยคนั่นเองค่ะ ว่าตามรูปภาพคืออะไร ไปดูข้อที่ เจ็ด กันต่อเลยนะคะ Do you like ice cream? Do you like ice cream? อย่าลืมนะคะ โจทย์ถาม you อีกแล้ว และตามรูปภาพที่ให้มานะคะ A No, she doesn't. B Yes, he does. C Yes, I do. D No, I don't. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check. เรามาตรวจคำตอบกันนะคะ คำตอบคือข้อ C นั่นเองค่ะ ถาม you ตอบ I ดังนั้นเหลือข้อ C กับข้อ D นะคะ แต่ว่าตามรูปภาพเป็นรูปไอศครีม ดังนั้นคำตอบต้องตอบว่า yes I do คือข้อ C นั่นเองค่ะ เด็กๆรวมคะแนนได้เลยนะคะ เจ็ด ข้อนักเรียนได้กี่คะแนน จากนั้นถ่ายรูปลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ Wash your hands ล้างมือของคุณ Wear your mask สวมหน้ากากอนามัย and do exercise และอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ วันนี้ see you again แล้วพบกันใหม่ Goodbye ค่ะ.